สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองสำหรับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับทางคณะหมอลำเสียงวิหคอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าที่ผ่านมานะคะหมอลำเสียงวิหคก็ได้มีการไปออกงานนะคะในหลายๆที่เลยแล้วแฟนๆเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าสนับสนุนเป็นอย่างดีตลอดเลยทั้งในรูปแบบนะคะของไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะหรือว่าจะเป็นในรูปแบบหน้าเวทีนั่นเองจะเห็นได้เลยนะคะว่าผู้ชมหน้าเวทีเนี่ยก็คือเยอะทุกงานจริงๆแล้วอย่างล่าสุดนะคะสำหรับวันที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยซึ่งวันที่แปดนะคะก็ถือได้ว่าตรงกับวันลอยกระทงพอดีนะคะเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นบรรยากาศของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะได้มีการไปออกงานที่ขอนแก่นซึ่งงานที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะจะเห็นได้เลยว่าหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็คือไปออกงานที่ขอนแก่นเนี่ยบ่อยมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแฟนๆชาวขอนแก่นเนี่ยก็คือน่ารักแล้วก็สนับสนุนตลอดเลยแล้วแต่ละงานที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะก็คือคนเนี่ยแน่นจริงๆแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าในวันที่แปดทางหมอลำเสียงวิหคเองนะคะก็ได้มีการไปทำการแสดงนะคะโดยในครั้งนี้นะคะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็ได้มีการไปทำการแสดงนะคะอยู่ที่วัดม่วงศรีบ้านโนนม่วงตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะซึ่งก็มีการแสดงอยู่หลังมอขอนั่นเองนะคะโดยในครั้งนี้นะคะก็ได้มีการอัปเดตตลอดงานเลยนะคะเรียกได้ว่าครั้งนี้ทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็เตรียมโชว์เตรียมความยิ่งใหญ่อลังการนะคะไปพบกับผู้ชมหน้าเวทีที่ขอนแก่นเนี่ยเยอะมากๆแต่ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะทางบอสนกพงศกรเองก็ได้มีการมาอัปเดตนั่นเองนะคะโดยทางบอสนกพงศกรเองนะคะก็ได้มีการโพสต์ว่าหมอลำบ่อยากเลิกผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสั่งเลิกผมจะเล่นต่อจังไดขอโทษแฟนๆโนนม่วงตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับประมาณนี้นะคะก็เหมือนว่าโดนสั่งเลิกอะไรประมาณนี้นะคะทางบอสนกเนี่ยก็ได้มาโพสต์แล้วก็ยังได้ขอโทษแฟนๆหลายๆคนนั่นเองนะคะที่แบบว่าไม่ได้เล่นจนถึงเต็มที่ที่สุดเพราะว่าโดนสั่งเลิกประมาณนี้แล้วพอบอสนกเนี่ยนะคะได้มีการโพสต์แบบนี้นะคะก็มีแบบว่าหลายๆคนเลยนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะทั้งศิลปินหมอลำเองแล้วก็แฟนๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็บอกว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้ชีวิตหมอลำก็เป็นแบบนี้แหละสู้ต่อไปชีวิตหมอลำเป็นกำลังใจนะลูกประมาณนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยก็ต่างส่งกำลังใจนะคะให้กับทางบอสนกแล้วก็บอสแต่ละคนของทางคณะหมอลำเสียงวิหครวมทั้งทีมงานทุกๆคนด้วยนั่นเองนะคะก็เชื่อว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็คืออยากจะเล่นเติมความสุขให้แฟนๆเนี่ยอย่างเต็มที่แล้วก็ถึงที่สุดอย่างแน่นอนแต่ว่าเมื่อโดนสั่งเลิกเนี่ยนะคะก็จะต้องเลิกนั่นเองนะคะสำหรับงานครั้งนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่บอสนกเนี่ยก็ได้ออกมาขอโทษแฟนๆแล้วแฟนๆก็ได้ส่งกำลังใจนั่นเองนะคะแต่ว่ายังไงเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะส่งกำลังใจให้กับทางบอสนกแล้วก็ทีมงานคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะแล้วก็รอติดตามในทุกๆงานนั่นเองนะคะของหมอลำเสียงวิหคนั่นเองเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตนะคะแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีงานที่ขอนแก่นเนี่ยอีกในหลายๆงานเลยนะคะยังไงก็ค่อยมารอติดตามกันแม้ว่างานนี้เนี่ยจะโดนสั่งเลิกนะคะเราก็รอติดตามในงานถัดๆไปนั่นเองนะคะก็เชื่อว่าแฟนๆชาวขอนแก่นเนี่ยก็คือน่ารักตลอดอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีงานที่ขอนแก่นเนี่ยบ่อยมากๆเหมือนกันนั่นเองและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มาอัปเดตกันสำหรับงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งกำลังใจรวมทั้งก็มารอติดตามงานในจังหวัดต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงและนี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ